ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ กับนัดเปิดสนามพรีเมียร์ลีกของทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ซึ่งผลการแข่งขันก็ปรากฏว่าทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถถล่มทีมยูงทองลีดยูไนเต็ดไปได้อย่างถล่มทลายด้วยสกอร์ 5-1 นะครับ ซึ่งเป็นการยิง 5 ประตูในนัดเปิดสนามของศึกพรีเมียร์ลีกของทีม Manchester united เป็นครั้งที่ 2 นะครับ ครั้งแรกเกิดขึ้นในฤดูกาล 2006 นะครับ ที่สามารถชนะฟูแล่มไปได้ด้วยสกอร์ 5-1 ครับ โดยในนัดนี้ก่อนเกมการแข่งขันนะครับ ได้มีการเปิดตัวนะครับ ลาฟาเอล วารานนะครับ กองหลังทีมชาติฝรั่งเศสนะครับ ที่ย้ายมาจากทีมเรอัลมาดริดนะครับ ต่อหน้าแฟนบอลที่โอลด์แทฟฟอร์ดด้วยครับ ซึ่งในนัดนี้นั้นพอล ป็อกบานะครับ สามารถทำได้ถึง 4 แอสซิสต์ด้วยกันนะครับ ซึ่งมากกว่าแอสซิสต์ที่เขาทำได้ในการลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกทั้งหมด 41 นัด ซึ่งก่อนหน้านั้นเขาทำได้เพียงแค่ 3 แอสซิสต์เท่านั้นนะครับ แต่เท่านั้นยังไม่พอนะครับ เขาเป็นนักเตะปีศาจแดงคนแรกนะครับ ที่สามารถทำ 4 แอสซิสต์ได้ใน 1 เกมนะครับ และก็เป็นคนที่ 7 นะครับ ที่ทำได้ในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับ ต่อจากเดนิส เบิร์กแคมป์ อันโตนิโอ เลเยส เชส ฟาเบกัส ซานติกาซอล่า ตูซานทาดิก และอาเดบายอนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับ สามารถซัดแฮตทริกได้นะครับ ในนัดเปิดสนามนะครับทำให้เขาครับกลายเป็นนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคนแรกนะครับ ที่สามารถซัดแฮตทริกได้ในนัดเปิดสนามของศึกพรีเมียร์ลีกนะครับ และก็เป็นนักเตะคนที่ 10 นะครับ ที่สามารถสกอร์แฮตทริกในนัดเปิดสนามของศึกพรีเมียร์ลีกได้นะครับ โดย 9 คนก่อนหน้านี้นั้นก็มีมิกคินนะครับ แมทธิว เลทิซิเอนะครับ เควิน แคมเบลนะครับ ฟาบิโอ ลาวิเนลลี่นะครับ ดิออน ดับบินนะครับ กาเบรียล อักบาลาฮอนะครับ ดิเย่ ด็อกบานะครับ อาฮิม สเตอร์ลิงนะครับ และคนสุดท้ายก็คือมูฮัมเหม็ด ซาลาห์นะครับ และในนัดนี้นะครับก็ได้มีการประเดิมสนามนะครับของปีกดาวรุ่งนะครับจาดอน ซานโชนะครับที่ได้ย้ายมาจากบูรุเซียดอร์ทมุนด์ด้วยนะครับ ก็ต้องมาติดตามกันนะครับว่าฤดูกาลนี้ทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้หรือไม่นะครับ ต้องติดตามกันต่อไปครับผม